สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับมาต่อกันนะครับสำหรับการรีวิว พรีวิวอาชีพของเกม Devilian นะครับซึ่ง คราวนี้นะครับถึงคิวของ Cannon Shooter นะครับหรือว่า มือปืนนั่นเองนะครับนี่ซึ่งอาชีพนี้นะครับมีการโจมตีระยะไกลนะครับใช้ปืนใหญ่นะครับในการโจมตีนะครับซึ่ง ก็มีการโจมตีหลากหลายแบบนะครับก็ขึ้นอยู่กับกระสุนที่ใช้นะครับผมนอกจากนี้เนี่ยยังมี ความสามารถในการวางกับดักนะครับนี่ทำให้ติดสถานะต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่โจมตีหมู่ได้โหดร้ายสุดๆไปเลยนะครับอาชีพนี้นะครับผม Cannon Shooter นะครับแบ่งออกเป็น3สายด้วยกันนะครับก็คือสายแรกนะครับ Maneuver นะครับเป็นการใช้ skill combo นะครับยิงนะครับร่วมกับการใช้กับดักวางลงบนพื้นนะครับทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ลำบากนะครับแล้วก็ ลดโอกาสได้รับความเสียหายจากการโจมตีศัตรูด้วยนะครับ สายที่2นะครับคือ Snapshot นะครับหรือว่าเป็นการใช้ skill ที่ออกแนวกำจัดศัตรูนะครับในเวลาอันสั้นนะครับผมนี่ นะครับผมทำให้ติดสถานะผิดปกติด้วยนะครับสุดท้ายครับเป็นสาย Blow นะครับก็คือ โจมตีกว้างๆนะครับรุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะครับนี่เป็นสายการเล่นของ อาชีพ Cannon Shooter นะครับผมของเกมนี้นะครับส่วน ร่างปีศาจนะครับของอาชีพนี้นะครับก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับมีการโจมตีที่รุนแรงมากเลยนะครับนี่โจมตีปกตินะครับ นี่เป็น skill เล็งเป้านะครับ มีเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วนะครับมี skill ทะลุทะลวงอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหแบบ ถือว่า น่าเล่นมากๆนะครับอาชีพนี้นะครับ แต่อาชีพนี้เนี่ยถึงจะโจมตีแรงนะครับมันก็ตัวบางเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้อง คอยควบคุมกันให้ดีๆนะครับอาชีพนี้ถือว่าน่าเล่นมากนะครับไม่แพ้ mage เลยนะครับยังไงก็ ลองดูกันนะครับสำหรับอาชีพ Cannon Shooter นี้นะครับ นี่นะฮะ ช่วงนี้นะครับเว็บหลักก็เริ่มลงข้อมูลเยอะแล้วนะครับเราเข้าไปศึกษาดูข้อมูลอะไรเบื้องต้นก่อนได้เลยนะครับ www.dv นะครับ .in.th นะครับผมยังไงก็ ไว้พบกันใหม่กับอาชีพถัดไปนะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ